ฮัลโหลฮัลโหล อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนวันนี้มีใครมาแล้วบ้าง ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อย ผมโดนเล่นแล้วอ่ะ เพื่อนดูนะครับนี่แท่งเดย์นะครับเพิ่งปิดไปเมื่อ1ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะก็ แท่งแดงโคตรใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้นะผมก็โดนสังเวยไปเรียบร้อย <laughs> บวกอยู่ดีๆนะครับก็กลายเป็น แบบ ติดดอยเฉยนะครับ ตัวนี้เสียงชัดเจนไหมครับพี่น้องก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งไมค์ขึ้นมาอีกหนึ่งเลเวลนะครับ ตรงนี้นะ เสียงมันไม่รู้ชัดหรือเปล่านะครับ ใครได้ยินแล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเลยแล้วกันนะครับตอนนี้8โมงนิดๆแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรีบไปทำงานแล้วนะครับก็ชุดนี้นะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ย ก็เป็นจังหวะที่แบบแอบงงเล็กๆนะว่าแบบ มันสรุปว่ามันคงไม่กลับตัวหรือเปล่าวะเนี่ยมันจะมีเด้งขึ้นกลับไปอีกไหมนะอันนี้ต้องรอลุ้นแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับสถานการณ์ดูย่ำแย่ไปนิดหน่อยนะครับ สวัสดีพี่ป๋อมนะครับสวัสดีครับฝาก เช็คเสียงหน่อยครับพี่มันชัดขึ้นไหมครับตอนนี้ผมเปลี่ยนไมค์ไปอีกตัวหนึ่งละนะครับ เสียงโอเคไหมครับ โอ้ฝุ่น150ฝุ่นตึงมาก เสียงชัดไหมครับถ้าชัดก็โอเคเลยนะครับอันนี้ผมเร่งไปไมค์ไป 200% อย่างโหด อ่ะมาดู time frame day กันนะครับเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยก็ เราที่ว่ารับดีมาแล้วเนาะผมเองแล้วกันเนาะเนี่ย 8,600 ตรงนี้นะครับ เฮ้ยมัน เล่นผมแล้วอะลงไปแบบ ได้ลึกนะครับ ตรงนี้นะหลุดทุกแนวนะเพื่อนๆดูนะตรงนี้นะหลุดทั้งแนวนี้หลุดทั้งแนวนี้ทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ก็เลยแบบมุมมองผมนะก็ต้องรอลุ้นนะตรงนี้ครับบางทีแบบ ไหลลงไปเลยนะก็ไม่แน่นะเพื่อนตัวนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะว่าจะมีแบบชุดพลิกฟื้นนะให้เรากลับมายิ้มได้อีกหรือเปล่านะครับตรงนี้เป็น มิสเตอร์ดอยนะครับแต่คิดว่านะครับในชุดย่อยเนี่ยยังมีโอกาสนะครับที่มันจะพลิก flip ขึ้นมาพลิกบวกนะครับผมเองก็ตรงนี้เป็น จุดหนึ่งนะที่พิจารณาแล้วว่า นับมาผิดแน่นอนนะตัวนี้อาจจะวิ่งเป็น5คลื่นในขาลงมานะครับ ตัวนี้ถ้ามองใน time frame day เนี่ย1 2 3 4 ตรงนี้คือคลื่น5หรือไม่นะเดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับว่ามันจะมีเด้งขึ้นมากลับคืนมาในโซน 90,000 ได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูได้นะครับถ้าขึ้นนะครับในวันนี้เนี่ยมันต้องปิดขึ้นมาเขียวก่อนนะครับ เขียวเลียดๆนะครับ ทีนี้มาดูภาพมันนะถ้าเกิดมองว่า ถ้ามันแดงนะเพื่อนเพื่อนดูนะความน่ากลัวของมันนะครับ ถ้าเกิดมันแดงเนาะ เหลืออีกวันอีก2วันนะไม่ถึง2วันแล้วนะครับ มันจะปิดตัวลงนะครับก็ ผมลุ้นนะขอลุ้นแค่ว่าอีก2วันน่ะ นายกลับขึ้นมาปิดให้เป็นปิดเขียวสักนิดนึงก็ยังดี <laughs> ลุ้นประมาณนี้เลยนะตัวนี้นะครับก็เป็นชุดลุ้นชุดสุดท้ายแล้วถ้าแท่งเดือนแท่งนี้นะครับปิดแดงเนี่ยก็ โอ้ดูไม่ค่อยสวยแล้วนะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับว่าอีก2วันนะครับมันจะพลิกฟลิปกลับมานะครับเด้งคืนกลับมาได้หรือเปล่านะครับทีนี้นะครับมาดูในแท่งมันนะก็ MACD นะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ย คอร์สแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูในภาพ ใหญ่ดีกว่าเนาะภาพ ของตัวนี้นะ ของ Grand Cycle ทั้งหลายนะครับ สวัสดีคุณกากาแมนนะครับเพิ่งมาเองครับ ยังไม่ได้พูดอะไรเยอะเลย <laughs> ก็ตรงนี้นะครับถ้ามองนะมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของขาลงชัดๆแล้วนะครับตรงนี้นะ เรากำลังไหลอยู่ตรงนี้เลยหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ถ้ามีแบบลงเข้มๆนี่น่ากลัวมากเลยนะเพื่อนตรงนี้สงสัยผมจะดอยยาววะเนี่ยปื๊ดลงมานะ แต่ตรงนี้นะผมก็ยังขอลุ้นต่อนะครับว่า รอปิดแท่งเดือนก่อนถ้าแท่งเดือนนะครับปิดกึ่งเขียวนะครับก็คือ เด้ง อาจจะมีเด้งอีกสักแท่งหนึ่งนะครับ คุณ Survival with me นะครับก็คือผมคัดแล้วผมเข้าใหม่นะครับไม่เชิงว่าคัดนะเรียกว่าคัดก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับก็ take profit ไปก่อนทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมวาง stop loss วาง stop loss ไว้ที่ทุนนะเหนือทุนนิดนึงนะได้กำไรมาจ่องเดียวแล้วก็ผมเลยไปอัดเข้าใหม่นะครับตอนนี้ดอยอยู่นะครับก็ทุนณตอนนี้นะผมก็รับเหมือนสูตรเดิมนะไปรับที่โลก่อนหน้านะครับก็อยู่แถว ตรงนี้นะครับ 85,000 กว่าๆนะครับตรงนี้นะเป็นทุนผมอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ คิดตอนแรกคิดว่ามันจะฟิตแล้วมันจะเด้งเลยนะปรากฏว่า <laughs> มันลงมาแดงเถือกนะครับสวัสดีพี่ฟอกเคนนะครับพี่ฟอกเคนบอกว่าแดงเถือกซักขนาดนี้คงลากเพื่อทำไส้แล้วมี rebound แบบรวดเร็วมั้งครับนะก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ อ่ะถ้ามองตามสัญญาณ indicator นะครับ indicator เนี่ย ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ผมอยากจะให้มาลองดูคล้ายๆชุดตรงนี้ไหมนะครับ เรา mark ก้อนนี้ไว้ก่อนนะครับมีโอกาสที่จะเป็นคล้ายๆชุดตรงนี้นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเป็นชุดก่อนที่จะวิ่ง all time high นะครับ ตรงนี้นี่จังหวะเนี่ยใกล้เคียงนะครับ1ลงมา1 2 3 4 5มาโนประมาณนี้เนาะ1 2 3 4ตรงเนี้ยเรากำลังอยู่จังหวะที่มันลงมาเป็นคลื่น5นะก็อาจจะ รอดูนะ3 4 2 3 วันนี้นะครับว่ามันจะมีอาการ sideway hoop ได้หรือเปล่านะครับถ้ามี sideway hoop ได้จังหวะนี้ ก็ มีโอกาสนะผมว่านะ ก็แต่ว่า condition เนี่ยคือมันต้องวิ่งขึ้นมาแถวโซนประมาณเกือบ 90,000 ให้ได้ก่อนนะครับ สวัสดีเจ๊มโนนะครับ ดอยสูงเลยใช่ไหมครับ ดอยไปด้วยกัน <laughs> ผมดอยเตี้ยๆยังมึนเลยนะตอนนี้ อ่ะเอาเป็นว่ารอลุ้นนะครับตอนนี้เนี่ยคือแบบ หลุดทุกแนวรับนะครับถ้ามองเป็นแนวรับแนวต้านเนี่ยตรงนี้ก็คือ หลุด spike ขาตรงนี้มาเรียบร้อยนะครับก็เหลือ spike เดียวนะตรงนี้เป็นฐานยืนนะครับถ้าเกิดมันใจดีนะ มันจะเด้งขึ้นอย่างนี้เลยฟึด ขอให้มันใจดีแล้วกันเนาะตรงนี้ แต่ถ้ามันใจร้ายเนาะก็คือหลุด low ตรงนี้นะครับผมคง cut หมด max นะตรงนี้ไม่ไหวนะ โอเคก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับตรงนี้นะลุ้น sideway up อ่ะ นับมาผิดก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ทีนี้นะครับมาดูผังนะครับอาจจะต้องมาปรับผังกันใหม่นะครับ สวัสดีคุณแซมนะครับคุณแซมบอกฝากดู bio ให้หน่อยได้ไหมครับดอยหนักเลย bio นี่คือ bio USDT เหรอครับ เดี๋ยวดูให้นะครับ เดี๋ยวเดาให้เลยไม่ใช่ดูให้ <laughs> อ่ะตัวนี้นะครับก็เป็นชุดที่หวังขึ้นไปว่าเป็นคลื่นหนึ่งนะครับปรากฏว่ามันไม่ใช่คลื่นหนึ่งแท้นะครับมันเป็นคลื่นแค่ sideway up นะครับอาจจะเป็นคลื่น5เนี่ยนะตรงนี้นะ1 2 3 4 5ตัวนี้นะหรือเป็นชุด A B C นะครับ ถ้าเกิดมองประมาณอย่างนี้เนาะที่เรามโนไว้นะครับว่าตรงนี้เป็น4ขึ้น5เนาะเนี่ยพอมันหลุดขา 87,000 เนี่ยตรงนี้ นี่คือจุดพิจารณาเนาะว่ามันไม่ใช่คลื่น5แล้วนะมันไม่ได้วิ่ง5คลื่นเหมือนที่เราคิดเนาะ มันไหลลงมา ผมเองนะก็หลับไปตั้งแต่ตอน3 ทุ่มนะตอน4 ทุ่มแท่งปิดเนี่ย ไม่ได้ตื่นมาดูนะครับก็เรียกว่าตรงนี้พลาดโอกาส ไปนะครับมาดูอีกทีหนึ่งก็แถวทุนแล้วนะก็เลยโดนกินทุนไปในชั่วโมงถัดมานะครับตัวนี้นะก็เสียดายอยู่เหมือนกันเนาะอ่ะเอาเป็นว่าตรงนี้นะเรานับมาประมาณนี้เนาะวางผังไว้แล้วนะครับปรากฏว่าไม่เป็นไปตามแผนเนาะตรงนี้ก็ขอลบทิ้งนะครับแสดงว่าเรานับมาผิดนะครับขึ้นลงมาเนี่ย มันไม่ใช่แบบที่คิดเนาะอาจจะต้องเลเวลใหม่นะครับ ตรงนี้นะ อาจจะต้องเลเวลเป็น A B C นะครับเพื่อนตรงนี้นะ ผมก็มโนไว้ก่อนนะว่าหรือไม่งั้นนะครับเพื่อนตรงนี้นะ อาจจะเป็นชุดประมาณนี้เนาะ ลงมาเนี่ย3เนี่ย โทษนะครับ เดี๋ยวลบนี้ทิ้งก่อน3เนี่ยน่าจะมาจบที่เหมือนที่เรามองเป็น5เนาะ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้คือเด้ง4เป็น A B C ขึ้นไปนะครับแล้วก็ ร่วงลงนะครับตรงนี้นะก็คือคลื่น5นะครับก็ ยังเสียวๆอยู่นะว่าเฮ้ยมันจะจบตรงไหนดี <laughs> ตรงนี้ลงมาในโซนล่างไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับเพื่อนว่าชุดนี้มันจะจบแบบหลุดโลหรือเปล่านะครับ ไม่ควรหลุดนะถ้าหลุดโลเนี่ยคือแบบไม่สวยนะครับตรงนี้นะ มโนว่า A B ตรงเนี้ย C ใหญ่เกินนะอ่ะก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับว่าตรงเนี้ย คลื่นเนี้ยมันจะ แบบ มันจะมีเด้งขึ้นหรือเปล่าตรงนี้นะก็สามารถตี trend line แบบ สวยๆได้อีกเส้นหนึ่งนะครับตรงนี้นะ <coughs> <coughs> ถ้ามันจะขึ้นต่อนะครับ มันจะต้องเบรกตัวนี้ละนะครับ ตัวนี้หลุดแล้วนะ หลุดแนว ลบทิ้ง แนวนี้ก็คือลบทิ้งนะครับ แนวนี้ลบทิ้ง ตรงนี้นะครับก็รอลุ้นดูนะครับ จบเป็นคลื่น B ใหญ่นะครับคลื่น B ใหญ่ ไม่รู้จะใช่ป่ะ <laughs> หวั่นใจเล็กๆ แต่ <laughs> ตรงนี้ไม่น่าเกลียดนะพอมองเป็น retracement ชุดใหญ่นะ ตัวนี้เนี่ยคือ นี่ผมนะก็จะมารอรับตรงนี้อีกหนึ่งราคานะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็ตรงนี้นะดอยที่ดอยไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ แล้วก็คือผ่อนไม้ออกนะครับ แล้วก็มารอนะครับ มารอรับราคานี้นะครับเพื่อน 83,200 โดยประมาณนะครับ เสร็จแล้วรอมันเด้งหูขึ้นนะตัวนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับ ว่ามันจะลงมาราคาที่ว่านี้หรือเปล่านะครับ คิดว่าในวันนี้แหละนะถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย วันนี้น่าจะดิบเสร็จแล้วต้องปิดเขียวนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นดูพรุ่งนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะก็ 0.886 นะครับ ตรงนี้นะเป็นราคาผมให้เป็นเป้าสุดท้ายแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ คัดที่ 80,500 <laughs> สงสัยจะลงไปเฝ้าล่างมะม่วง <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนก็เดาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ แสดงว่าขาลงมาเนี่ยเรานับมาผิดนะครับ 1 2 3 4 5ประมาณนี้นะครับ หรือนะครับจริงๆมันก็จะมองเป็น small x wave ก็ได้นะเพื่อนตรงนี้นะ มองเป็น A B C X A B ตรงนี้มันไม่ถลำเกินหัวนี้นะ ก็ตรงนี้เป็นชุดสุดท้ายเป็นขา C นะครับ เดี๋ยวลองตีเป้าแบบที่เขาชอบตีกันเนาะ เป้า 100 นะ เป้ามาตรฐาน A B C เด้ง X ตรงนี้นะ มั่วๆนะเพื่อนอันนี้นะ ก็มีเป้าล่าง โอ้โห 8,500 เลยว่ะ น่าเกลียดมากนะ อย่าไปถึงเลย เอาแค่สักเป้า 0.786 แล้วกันเนาะ สวดภาวนาตรงนี้นะ เป็นเป้าใกล้เคียงกับ 0.886 นะครับก็ขอให้ลงภายในณบัดนี้นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปเลยนะ ถ้าสัญญาณที่ดีก็คือเด้งกลับมาแถว 88,000 นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับเพื่อน โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Bitcoin นะ วางผังไว้ก่อนนะครับ วางก็ยังคิดว่าต้องสเกลรับนะ ในมุมผมนะ มันลงมาอุตส่าห์ลงมา 0.7 แล้วนะครับนี่นะ ลงมาทั้งชุดเนี่ย 0.7 อยู่ที่ 85,000 นะ 849 832 ตรงนี้นะครับ ก็รอลุ้นดูนะครับ ตรงนี้นะ Fibo 2จุดนี้นะครับ มันอยู่ระหว่างกลางอยู่ตอนนี้นะ ราคาอยู่ 838 ตอนนี้นะครับ ก็ น่าสนใจนะครับ ประมาณนี้เนาะก็มารับ spike ล่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นแนวดิบดิบเหมือนกิน stop loss นะ ต้องมีคน stop ทิ้งเยอะอยู่นะครับ ตรงนี้นะ ตามสูตรนะครับเพื่อน แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีจังหวะ sideway up ตรงนี้แหละ ผมว่านะ เป็นจังหวะพลิกผันนะ เดี๋ยวผมต้องมี management กับพอร์ตนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับ โอเค ถัดมาเนาะมาดูอีเตอร์นะครับ Ethereum เนี่ยก็หล่นนะครับ จากที่ตีโซนเขียวไว้นะครับ ตัวนี้เด้งขึ้นเหนือเขียวแถมหล่นลงมาต่ำเขียวอีกแล้วนะครับ ก็ชุดตรงนี้นะครับเพื่อนถ้ามองอาจจะต้องมองดูไส้ในนิดนึงนะครับ ว่าเอ๊ะมันวิ่งยังไงนะครับ 1 2 ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น 3 อยู่เด้ง 4 นะครับ อาจจะมี sideway ทำ4แล้วก็เดี๋ยวลงทำ lower low อีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆเป้าตอนนั้นเนี่ยที่วางผังกันเอาไว้เนาะ 2,731 เนี่ยผมว่ารอบนี้มาดูเนี่ยอาจจะมีโอกาสเนาะวิ่งเป็นเป้าร้อยตรงนี้นะครับเพื่อน ทีนี้มาตี retracement ดูนิดนึงนะครับ recheck กลุ่ม retracement ก่อนนะครับ retracement ของชุดนี้นะครับ อันนี้เดานะ อย่า ยึด ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าแหกโค้งมาแล้วนะ ผมก็ทำนายผิดไปอีกดอกแล้ว <laughs> อ่ะ retracement ชุดนี้นะครับ ที่น่าสนใจ 0.886 นะ จะอยู่ที่ 2,713 นะครับ ตรงนี้นะ ก็ลองพิจารณาสเกลรับอีกสักไม้หนึ่งก็ได้นะ มันดิบหลุดตรงนี้พอดีเป๊ะนะครับเพื่อนหรือมารอรับที่ low ก่อนหน้าตรงนี้นะ 2,700 2,750 แล้วเนาะ โดยประมาณ ใช่ไหม ไม่ใช่ ตรงนี้นะ 2,720 อ่ะ โดยประมาณเนาะ ก็ลองลุ้นดูนะครับว่ามันจะลงมาหรือเปล่านะครับ ก็แถวโซนใกล้ๆ 2,700 เนี่ยน่าจะมี ความน่าสนใจนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อน มาดู LTC หน่อยนะครับ มาดูใจน้องหน่อย โอ้น้องนี่ทำ lower low นะครับ ก็ดิบลงไปต่ำกว่า 65 นะ แต่ตอนนี้เด้งขึ้นมาแล้วเนี่ย เหนือ 65 ขึ้นมาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวรอดู 1 ชั่วโมงนะครับ ทุกอย่างเราต้อง reset ใหม่หมดเลยนะครับเพื่อน ก็ถ้าอยากจะรับนะ มารับตอน 1 ชั่วโมงลงมา oversold ก็ดีกว่านะครับ ตรงนี้นะ รอมัน oversold อีกทีหนึ่ง ไม่รู้ว่าทำ lower low อีกหรือเปล่าเนี่ยนะก็ตรงนี้นะ ถ้าอยากรับนะ เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับ Ethereum เหมือนกันเนาะ ตรงนี้ขึ้น overbought อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูมันลงมา oversold นะครับ พี่บิดด้วยนะ พี่บิดเนี่ยแต่พี่บิดนี่วิ่งนำมาแล้วนะครับ พี่บิดเนี่ยก็กำลังจะทำ dip low แล้วนะเพื่อนๆตัวนี้ ลองพิจารณานะว่าเอ้ยจะรับดีไหมนะตัวนี้นะอาจจะมี dip อีกชุดนี่น่าจะลงมา 82,000 ผมว่านะก็เป็นราคาที่ รอคอยนะครับ อ่ะเอาเป็นว่ามาดู Dogecoin กันบ้างนะครับ Dogecoin นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะก็ หลุด low ไปแล้วนะครับเพื่อนตรงนี้นะเรียกว่าทำ spike low ไปนะครับ ก็เอาเป็นว่า รอก่อนนะผมว่ารอก่อนนะตัวนี้นะส่งไม่ดีอีกแล้วนะครับ ก็ใครที่ไปดอยอยู่บนนี้เนี่ยคือแบบ ดอยหนักมากนะครับ ดูมันใจร้ายดิ มันแบบเด้งขึ้นแบบสุดๆเนาะ แถมรูดลงมานี้ dip หลุด low นะครับเพื่อนตรงนี้ทรงอะไรวะนะวิ่งขึ้นเป็นเทรนเนาะแล้วก็ sideway down นะครับ แต่เดี๋ยวผมว่านะต้องมีจุดพุเป็นเทรนขึ้นกลับไปนะ parallel กับชุดนี้แหละ แต่ว่าตรงเนี้ยไม่รู้ dip ลึกขนาดไหนนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ดีโชคดีนะเนี่ยที่แบบมันไหลลงมาตรงเนี้ย ผมยังไม่ทันรับนะ ก็ถ้ารับนะตรงนี้ก็แบบโอ้ย เสียหายเลยนะเนี่ยตรงนี้นะ ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยว รอจังหวะที่มันตั้งทรงดีๆก่อนนะครับ ก็น่าจะดีกว่านะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ โอเค อ่ะประมาณนี้นะครับ มาดูโซหน่อยนะครับโซนะครับโซลาน่านี่ dip ลงไปเป้าที่จริงๆเป็นเป้าที่รอคอยมานานแล้วนะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ยก็หลุด low นะหลุดแบบหลุดยับยับ ตรงนี้นะ ตัวนี้หลุด low นี้นะครับ ก็คือทรงตรงนี้นะครับที่เด้งขึ้นไปเนี่ย ร่วงลงมาตรงนี้นะก็ผิดเทรนนะครับเพื่อนก็แสดงว่านับขึ้นมาผิดนะครับ ก็เอาเป็นว่าตรงนี้นะไป dip 115นะจริงๆเป็นเป้าที่รอคอย113นะเพื่อนซึ่งตรงนี้เป็น115เนี่ยก็ น่าสนใจนะเอาจริงๆก็น่าสนใจละนะครับเป็นเป้าที่ค่อนข้างต่ำแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะว่ามันจะมีดีดเด้งขึ้นมาหรือเปล่านะครับเพื่อนตรงนี้นะ รอลุ้นรอลุ้น สถานการณ์ไม่ค่อยจะดีนะแต่ว่า <laughs> อ่ะมาดู XRP กันหน่อยนะครับ XRP เนี่ยตัวนี้นะครับ strong นะรอบนี้นะไม่หลุดฐานนะเพื่อนๆ ดูแบบเฮ้ยทำไมไม่หลุดวะ ตรงนี้นะครับก็เด้งเป็นชุด A นะยังมโนว่าเป็นชุด A อยู่นะครับ A B C ชุดนี้เนาะเป็นชุด A แล้วตอนนี้กำลัง sideway down ตอนนี้ลงมาที่ฐานแถม ใกล้จะหลุดนะแต่ว่านะ จุดต่ำนี่อยู่ที่ 1.77 นะครับ ตัวนี้นะผมก็กดมานะเพื่อนคือตอนแรกว่ากดมาได้ดีแล้ว 1.81 นะ โอ้นะจุดนี้นะติดดอยเพื่อนๆแต่ว่าดอยนิดหน่อยนะครับก็ยังอยู่ที่ 1.8 อยู่นะก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะว่ามีดีดหรือเปล่าถ้ามีดีดนะก็เย่แต่ถ้าไม่ดีดเนี่ยก็คือต้อง stop ที่ low เลยนะครับตัวนี้นะก็ถือว่า gap เนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับว่ามันจะดีดขึ้นไปหรือเปล่านะโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะมาดู BNB กันบ้างนะครับ BNB เนี่ยตัวนี้ strong หน่อยนะครับ strong ที่ว่ามันลงมาดิบเมื่อวานซืนนะครับ เมื่อ 3-4 วันที่แล้วเนาะลงมา 850 กว่าๆเนาะทุนผมเนี่ยตัวนี้เป็นตัวเดียวที่พลิกบวกนะครับเพื่อนก็แบบออกแนวงงนิดนึงนะ ตัวนี้ดู strong ผิดปกตินะครับก็เดี๋ยวลองลุ้นดูนะครับตอนที่ เพื่อนๆมันขึ้นไปเนาะว่ามันเนี่ยขึ้นไปด้วยหรือเปล่านะผมขอลุ้นนะครับให้ตัวนี้นะเป็นการย่อเฉยๆนะครับแล้วก็เด้งขึ้นกลับไปแถวสักประมาณโซน900ก็ยังดีนะอ่ะก็รอลุ้นกันดูนะครับเพื่อนตรงนี้นะว่ามันจะเป็นทิศทางประมาณนั้นจริงๆหรือเปล่านะโอเคก็เดี๋ยวพอปิดตาตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับถ้ามองในชุดขึ้นของ1ชั่วโมงนะครับทรงยังไม่ดีนะครับเพื่อนก็อาจจะมีโอกาสลูดลงมาหลุด850ก็ยังได้อยู่นะครับเพื่อนก็ลองมาตี retracement นะครับ retracement นะครับในชุดนี้นะตอนนี้เนี่ยวิ่งอยู่ที่โซนราคา 0. โอ้ยังไม่ถึง786นะครับเพื่อนตรงนี้นะยังอยู่ที่ 0.7 อยู่นะครับก็ยังพอรับได้นะผมว่านะตัวนี้นะครับยังมีดูมีโอกาสนะครับแถว850เนี่ยถ้ามีโอกาสมันดิบลงมานะก็เรามารอรับอีกไม้นึงที่โลก่อนหน้านะครับอยู่ที่852นะครับก็คีย์ไว้สัก850อะไรแถวนี้ก็น่าจะสวยนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับว่ามันดิบลงมาแล้วมันจะเด้งขึ้นหรือเปล่านะครับประมาณนี้เลย ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆตอนนี้ราคาลูดลงเรื่อยๆเนาะ ผมเองนะไปเวทอยู่ใน บิตคอยน์ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนก็ตอนนี้เนี่ยหน้าเริ่มสั่น <laughs> เดี๋ยวรอดูนะว่าจะฟลิปขึ้นมาเป็นขาขึ้นได้หรือเปล่านะครับจริงๆ ผมเองนะนี่ทุนผมอยู่แถวนี้เลยนะครับ800 855นะ85,500 โดยประมาณเนาะคือก็ดอยอยู่แหละเนาะตอนนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นนะสวดภาวนาให้มันเด้งขึ้นกลับมานะเดี๋ยวจะ พอพลิกบวกนะเดี๋ยวจะหาจังหวะขายบางส่วนนะเพื่อรอรับใหม่นะตรงนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับว่ามันจะพุ่งเลยไหมนะ ถ้ามันโอ้แต่มันตกเหวลงมาเนาะมันไม่รู้เหมือนกันเนาะว่ามันจะเด้งขึ้นหรือเปล่านะ อ่ะตรงนี้นะลุ้นๆนะครับเพื่อน ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ สวัสดีอาจารย์คิวนะครับ อาจารย์คิวช่วยด้วย ช่วยยังไงก่อน คุณเล็กสวัสดีนะครับไปทองกันหมดคริปโตดอยเลยนะครับ <laughs> ทองก็รูดนะเมื่อคืนนะครับเมื่อวานนะแต่เด้ง 5,500 นะแต่ว่าดูแลดูก็รูดเหมือนกันนะเดี๋ยวเปิดกราฟทองดูนิดนึงครับ ตัวนี้แล้วกันนะ นี่เพื่อนดู ดูไส้ในแล้วเนี่ย ดิบลงมาเยอะนะเพื่อนดูใครไปรับแถว 5,500 เนี่ย go to the moon นะ moon เป็นขี้เลยอันนี้นะรูดลงนะตอนนี้เด้งขึ้นอยู่นะเดี๋ยวผมว่า มันทองมันจะเล่นเราแล้วนะครับตัวนี้นะเดาไว้ก่อนนะว่า มันจะทำการรูดนะครับตัวนี้นะเริ่มมีสัญญาณทิ้งตัวของ time frame day นะครับเป็นกึ่งๆไม่รู้ว่าโดจิหรือเปล่าเนาะรูดลงมา 5,100 มีคนดึงคืนขึ้นไปเนาะสัญญาณอินดี้ตอนนี้เริ่มคลอสลงนะครับทั้ง Sto แท้แล้วก็ Sto RSI นะครับตึงมือมานานเนาะขึ้นร้อยตลอดนะครับตอนนี้หล่นจากร้อยลงมาแล้วนะครับเริ่มมีดิบนะครับก็รอลุ้นดูนะแล้วก็ตัว MACD นะแต่ MACD มันวิ่งช้าเนาะมันเดี๋ยวมันต้องมีแหละ <laughs> ผมว่าเดี๋ยวมันต้องโดนเนี่ย อ่ะก็รอดูนะลงมาทำฐาน 4,000 หรือเปล่า เพชั่นไว้ก่อนนะครับตัวนี้นะแต่ทองดูมันขึ้นพอขึ้นเป็นมาเนาะมันย่อนิดเดียวนะครับตัวนี้นะก็เดี๋ยวรอดูนะครับถ้ามันย่อลึกนะเดี๋ยวอาจจะต้องลองไปพิจารณาโจดูนะครับหรือจริงๆมันอาจจะจบรอบไปแล้วก็ได้เนาะเนี่ยดูดิ time frame 3 มันนี่คือแบบโอ้ขึ้นเป็นม้านะแท่งเขียวใหญ่นะครับก็รอดูนะว่า3มันนี้นะครับถ้ามันออกมาเป็นเสี้ยนคล้ายๆตรงนี้นะผมว่าตั้งเป็นข้อสังเกตไว้เลยว่าอาจจะมีย่อใหญ่นะครับ อาจจะมีจังหวะให้เราไปเข้านะอาจจะย่อสัก 4,000 อะไรตรงนี้นะหรือก็ไม่แน่นะครับเพื่อนตรงนี้นะเดี๋ยวรอลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคก็คงประมาณนี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวต้องรีบไปทำงานก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นดูนะรอลุ้นดู Bitcoin ดิบนะครับดิบหลุดดิบลงมา 82,000 โดยประมาณนะ ผมจะรอรับของอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้คือ retracement 0.8 0.886 นะครับผมยังหวังอยู่นะว่าราคามันจะลงมาตรงนี้นะครับเพื่อนตรงนี้นะก็มีเป้าล่างอีกเป้าหนึ่งนะครับตรงนี้นะ <laughs> มวยคู่หยุดโลกทองคริปโตนะครับบางทีมันร่วงคู่นะพี่ ก็ไม่แน่นะครับ คุณแซมนะครับเดี๋ยวแวะมาวนที่คุณแซมนิดนึงนะคุณแซมบอกว่าขอ ไบโอนะครับ ผมไม่ได้เล่นเลยนะไบโอนี่ เหรียญอะไรวะอ่ะมาดูกันก่อนนะครับโอ้ย โอ้ยทรงนี้นะ ทรงนี้ไม่น่าเล่นเลย พี่กด long ไปปะหรือว่า กดอะไรไปอยู่ตอนนี้นะเอาเป็นว่าทรงนี้นะ ผมว่าหลุด low นะครับ โอ้ไดลึกแล้วเนี่ยอ่ะไอขาค้ำนะวันนั้นนะตรงนี้นะผมว่าก็ ถ้ามันเด้งขึ้นมาได้นะ ก็ขายซะนะครับตัวนี้นะ ตัวเนี้ยตอน day ขึ้น overbought นะผมแนะนำขายทิ้งปะ ตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับของนะ ผมเดาไว้ว่าตัวเนี้ยเป็นแนวแบบ เป็นจังหวะให้รับของเพื่อเด้งขึ้นนะครับก็ตัวเนี้ย ถ้าเมื่อไหร่มันงัดนะครับมันงัดแล้วนะเราค่อยกด long ขึ้นไปใหม่นะครับแล้วก็ไป exit ขายนะครับ น่ากลัวมากตัวนี้นะก็ทรงไม่ดีนะถ้าดู loop ของ Sto RSI นะครับตรงนี้เนี่ย หลุด low นะครับตรงนี้นะหลุด low ตรงนี้นะครับ ก็ ไม่รู้เลยนะตัวนี้ หลุดฐานเลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะหลุดฐานไปแล้วอะ ของ Bitcoin มันยังอยู่กลางๆตรงนี้นะอยู่กลางค่อนล่างนะครับแต่อันนี้มันหลุดฐานมาแล้วนะก็ ถ้ามองเนี่ยมันคงมองลง <laughs> มองขึ้นไม่ได้เลยนะกลัวว่ามันจะลากเลื้อยนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูจังหวะมันงัดก่อนนะครับถ้ามันงัดสู้ขึ้นมาได้เนาะผมว่าหนี exit ดีกว่านะครับใน time frame day นี่ ดูน่ากลัวมากดีกว่า โอเคนะครับก็เดาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับตรงนี้นะสัญญาณที่ไม่ดีเลยนะหลุด spike ตัวนี้นะต้อง cut ทิ้งทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้นะไม่ได้เลยนะครับตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ ลุ้นให้มันเด้งขึ้นไปอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าขึ้นได้ก็ค่อยขายนะครับถ้าไม่ได้ต้องยอมแพ้นะหาจุดยอมแพ้นะครับตัวนี้นะแต่จริงๆจุดยอมแพ้แรกเนี่ยคือหลุดแนวตรงนี้นะหลุด 0.04 เนี่ยต้องยอมแพ้ไปแล้วนะครับตรงนี้นะหรือนะครับรอมันเด้งสวบขึ้นมาแถว 0.04 เนี่ยค่อย exit ก็ได้นะครับตัวนี้นะถ้ามีโอกาสนะปึ๊ด เดาว่าน่าจะลงต่อเนื่องนะครับ โอเคก็คงประมาณนี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวผมต้องไปทำงานแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้ว